สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกดาวกระจายมาแนะนำนะคะ วันนี้นะคะแม่เหมียวนะคะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะจำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 30 เซนติเมตรค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ จับทั้ง 4 เส้นนะคะมาเรียงให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปนะคะที่9 เซนติเมตรครึ่งค่ะ แล้วก็พับลงไปนะคะจะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ จับตรงรอยพับค่ะเส้นที่ 1 เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เราจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่ 2 ลงไปค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางนะคะ ของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านมานะคะทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากข้างบนนะคะ สอดลงมาข้างล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือสอดมาทางขวาค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างเราสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือเราสอดมานะคะทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เราบิดปลายริบบิ้นนะคะไปทางซ้ายค่ะ นำปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานของเส้นสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะชี้มาทางขวาดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะไปทางขวาค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ตรงเส้นสีขาว เราดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะไปทางขวามือค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ เราดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาก็เส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางซ้ายค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ทะลุมาทางขวามือ ดึงออกมาให้กระชับค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวจะเริ่มจากเส้นสีขาว ที่ชี้ไปทางขวานะคะนำปลายริบบิ้นกลับมาทางซ้ายมือค่ะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ เอาใหม่นะคะ ปลายริบบิ้นที่ชี้มาทางขวา เรานำปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาทางซ้าย นำปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐาน ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างสีเหลืองนี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้ จับตั้งฐานริบบิ้นนะคะ ชี้ไปทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาทางซ้ายค่ะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงกรวยสีขาว ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้ไปทางขวาค่ะ เราจับปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาทางซ้ายค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นมาทางขวาค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาทางซ้าย จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานค่ะ แม่เหมียวขออนุญาตทำเส้นนี้ใหม่นะคะ ดึงแรงเกิน ค่ะ ก็ยังไม่สวย ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ แม่เหมียวจะทำนะคะ ก็คือเส้นที่อยู่ทางด้านบน จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ สอดลงไปตรงกลางนะคะ ของกรวยสีเหลืองค่ะ เนี่ยค่ะ ดึงออกมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดึงอีกทีนึงนะคะ เส้นต่อมาก็ที่เราจะทำคือเส้นนี้ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปตรงกลางนะคะ ของกรวยสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปนะคะ ตรงฐานนะคะ ตรงกลางของกรวยสีเหลืองค่ะ เนี่ยค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงกรวยสีขาวค่ะ นี่ค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นทีละเส้นนะคะ จะได้สวยนะคะ แล้วก็สวยเท่าๆกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ